หอมกาแฟโชยมา ว่าแล้วไหมล่ะ โอ้ยถึงว่าหอมฟุ้งเลย สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพักกาแฟจากโมกาพอต ให้เย็นลงนิดนึง วันเนี้ย จะเอามาใส่ผลไม้รวมไปเลย <laughs> ไปดูมีผลไม้อะไรจะใส่ให้หมดเลยค่ะ มีแก้วมังกรสับปะรด แล้วก็ แตงโม มีสาลี่แอปเปิลด้วย ฝรั่งอีกนิดหน่อย <laughs> ยังมีอีก สาลี่ ใส่เข้าไปทุกอย่างจะล้นแก้วอะค่ะ แอปเปิล แอปเปิลฝรั่งใส่เข้าไปให้หมดค่ะละลายสีเนาะ มันล้น มันมีเยอะมาก ชิม แก้วมังกร สาลี่ ฝรั่ง แอปเปิ้ล แตงโม สับปะรด เอาชิมให้หมดเลย <laughs> ก่อนจะใส่กาแฟอันนี้เขาเรียกกินแล้วมั้ง <laughs> นี่ ทำขนาดนี้ เดี๋ยวจะเอากาแฟ ราดลงไปบนผลไม้รวม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นหกเป็นเจ็ดชนิดเลยของเรา ผลไม้สดสดทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะขอเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยขอแช่ กาแฟให้มัน นี่ให้มันเย็นๆเลยนี้เอาไปแช่ แช่ฟรีซเลย เข้าฟรีซเลย เข้าฟรีซ จะได้เย็นๆ แล้วก็ เอามาใส่ ผลไม้รวมค่ะ ในที่สุดก็เย็น หอมมาเลยค่ะ กาแฟของเรา เดี๋ยวมาเทใส่ ผลไม้รวมเจ็ดอย่างค่ะ อันนี้คงไม่ต้องใช้ skill อะไรมาก จะเลอะอีกไหมคะเนี่ย สวยงาม หอม อุ้ยเวลากาแฟมันหยดเออเลอะอยู่นะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ นิดหน่อยอ่ะ ไม่นิดละ <laughs> เทไปเลยค่ะทุกคน โอ้ย หอมมาก น่าอร่อยมากเลยค่ะ อืม นี่ สวยทุกมุม <laughs> สวยงามมากแต่เงี้ย <laughs> กินไม่ได้ สวยงามมาก นี่แล้วก็นี้ก็อยากได้น้ำแข็งเดี๋ยวจะเทใส่ไปในนี้ดีกว่า หาน้ำแข็งก่อน แต่เราต้องถ่ายรูป อันนี้ไว้ก่อน <laughs> ถ่ายรูปแก้วนี้ไว้ก่อนเนาะ อ้าว ได้มาแล้ว โอ้ น้ำแข็ง เข้าได้ไหมเนี่ย ทำน้ำแข็งไว้ก้อนใหญ่ <laughs> เดี๋ยวไว้ดูก่อน <laughs> สามารถมากๆอ่ะ ยัดน้ำแข็งเข้าไปได้สองก้อนใหญ่ เทแล้วนะ ถ้าจะไม่รอดนะเราเนี่ย ใส่เข้าไปให้หมดเลย <laughs> นี่ โอ้โห ไม่มีใครกินกับเราแน่ๆ ท้องไม่เสียแน่นะคะคุณนิด ไม่เสียค่ะ ทานมาหลายเมนูแล้วค่ะ ทานไม่ได้ ใช้ตัวช่วยค่ะ นาทีได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน กินกาแฟแล้วนะ อืม มันเย็นแล้วมัน สดชื่น ผลไม้สดอ่ะ ไม่มีขมเลย อืม ดูดแล้วก็กินผลไม้ ดูดแล้วก็กินผลไม้ได้ อืม ด้วยความที่ผลไม้ทุกอย่างเนี่ย เข้ากับกาแฟได้ดีเยี่ยม อันนี้มา กินหลายอย่างเลย เข้ากันทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งเจ็ดอย่างเลยผลไม้ เย็นสดชื่นมากๆ อร่อยค่ะ ลองดูนะคะ ลองไม่เสียค่ะ